หนูเพิ่งติดคณะแพทย์ม.ขอนแก่นนะคะ เป็นแพทย์สองปริญญาค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภัสพร มะเสนา หรือชื่อเล่นชื่อมากินะคะ หนูเป็นน้องค่าย The Act จากค่าย The Act Summer Camp สองพันยี่สิบสาม กับค่ายหยาดเพชรรุ่นที่ แปด ค่ะ หนูเพิ่งติดคณะแพทย์ม.ขอนแก่นนะคะ เป็นแพทย์สองปริญญาค่ะ ถ้าถามว่ารู้ตัวตอนไหนว่าอยากเป็นแพทย์นะคะ หนูก็คงต้องตอบว่าหนูก็มีแรงบันดาลใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ส่วนมารู้จริงๆก็ตอนที่ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้รู้ว่าอยากเป็นแพทย์จริงๆ ประกอบกับการที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบเนื้อหาวิชาด้านชีววิทยา ก็เลยสนใจเกี่ยวกับคณะแพทย์ค่ะ เริ่มต้นเตรียมตัวที่จะเข้าแพทย์จริงๆก็ตอนม สี่ ค่ะ หลังจากที่รู้ว่าตัวเองน่าจะมาทางสายนี้ แล้วก็สำหรับหนูก็จะมีการประเมินค่ะว่าหนูพอจะเหมาะกับรอบไหน ซึ่งตอนแรกเนี่ยหนูเล็งรอบที่สองรอบโควต้ากับรอบที่สามไว้ค่ะ แต่ว่าก็ทำ portfolio ด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามันยังพอมีโอกาสที่เราจะยื่นรอบแรกทั้งเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบนะคะ พอรู้ว่าจะเข้ารอบสองกับรอบสามเนาะ หนูก็หาที่ติวค่ะ อย่างเช่นมาติวกับ The Act แล้วก็มีซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็ทำโจทย์ค่ะ สำหรับส่วนของพอร์ตเนี่ยก็จะมีการสอบ ไอเอลท์ กับ บี แมท เนาะ แต่ว่าปีหน้าคงไม่ได้ใช้ บี แมท แล้ว ก็หนูก็ถามรุ่นพี่เขาว่ารุ่นพี่เขาเตรียมตัวกันยังไง แล้วก็หาซื้อหนังสือมาทำค่ะ สำหรับการสอบสัมภาษณ์ที่หนูเจอมาในปีนี้นะคะ ก็มีข้อสอบทั้งหมด หก ชุดค่ะ มีเขียนเรียงความทั้งหมด สาม ชุดนะคะ แล้วก็เป็นข้อสอบแนวจิตวิทยาอีก สาม ชุดค่ะ ในส่วนของเรื่องการเขียนเรียงความนะคะ ให้เราเขียนเกี่ยวกับตัวตนของเรา เขียนความภาคภูมิใจของเรา เขียนข้อดีข้อเสียของเรา มีให้เขียนเกี่ยวกับเรื่องไอดอลของเราหรือว่า role model ของเราค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีให้วาดแผนผังครอบครัวตามแบบฟอร์มที่มขเขากำหนดมาให้ค่ะในส่วนของคำถามจิตวิทยานะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับตัวเราค่ะว่าเราประเมินว่าเราเป็นคนยังไง เป็นเหมือนแบบคำถามจิตวิทยาทั่วไปค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษค่ะ การมาติวกับ The Act เนี่ยทำให้หนูได้อะไรหลายๆอย่าง ทั้งความรู้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ค่ะ ที่เลือกมาติวกับ The Act เนี่ยก็เพราะว่า The Act เขามีชื่อเสียงมานานค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จหลายคนค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาติวที่นี่ ที่หนูชอบเลยเนี่ยในการติวของ The Act ก็คือการที่มีสอบท้ายค่ายอะค่ะ ว่าแบบว่าเรามีความรู้วิชานั้นมากเท่าไหร่ แล้วก็อย่างเช่นค่ายหยาดเพชรนะคะ ก็จะมีการจัด ranking ด้วยค่ะว่าเราเป็นลำดับที่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับเพื่อนในค่ายอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่หนูชอบมากเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ติวอยู่นะคะ หนูก็ขอฝาก The Act ไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยค่ะ เพราะว่า The Act เนี่ยเขาก็มีอาจารย์ที่เก่งๆหลายท่าน แล้วก็มีพี่ค่ายที่ดูแลดีค่ะ ก็อยากจะฝากถึง เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบอื่นๆอยู่ แล้วก็รุ่นน้องที่อยากที่สนใจสอบเข้านะคะหนูก็อยากจะบอกว่าให้สู้ๆค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ ให้มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ